อย่าทิ้งความฝันเพียงเพราะว่าไม่มีใครสักคนไปเป็นเพื่อนคุณค่ะ ในวันที่ครูซ่าไลฟ์สดค่ะ คนรอบตัวของครูซ่าไม่มีใครไลฟ์เลยค่ะ ในวันที่ครูซ่านะคะ ออกมาขายของออนไลน์ก็ไม่มีใครเห็นด้วยเลยค่ะ แต่ทำไมคะ เรามีเป้าหมายค่ะ เราอยากสำเร็จเพื่อแม่ เราอยากใช้ชีวิต เราอยากมีชีวิตที่เราเลือกได้ เราไม่อยากทำงานประจำวันละแปดชั่วโมง แล้วก็รายได้ไม่สามารถเลี้ยงดูครอบครัวตัวเองได้ค่ะ เราบอกกับตัวเองเลยว่าอ่ะฉันจะสำเร็จในการสร้างตัวตน ฉันจะสำเร็จจากกลุ่มไลฟ์สดค่ะ แล้วครูซ่าก็ทำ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 ไม่หยุดไม่หยุดทำค่ะ เห็นไหมคะว่าวันนี้ครูซ่าสำเร็จหนึ่งคนกลายเป็นว่ามีลูกศิษย์ค่ะ ไลฟ์สดเป็นพันๆคนพลิกชีวิต มีตัวแทนค่ะพลิกชีวิตจากการไลฟ์สดสร้างตัวตนจำนวนมาก วันนี้ครูซ่าโคตรภูมิใจในตัวเองเลย ขอบคุณตัวเองในวันเริ่มต้นที่เราไม่ยอมแพ้ แม้กระทั่งไม่มีใครเดินไปกับเราด้วยแม้แต่คนเดียว ดังนั้นถ้าคุณกำลังรู้สึกแบบนั้นอยู่ขอให้คุณรู้ไว้นะคะ คุณกำลังเป็นครูซ่าในอนาคตทำต่อไปไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ชัยชนะและเส้นชัยรอคุณอยู่ข้างหน้าค่ะ